นายดวงฤทธิ์บุญนาคโดนปาอึแล้วรับผิดชอบหลังเคยทวีตข้อความประกาศถ้าเพื่อไทยจับมือกับพปชร.ผมจะยอมให้เอาขี้ปาหัวจากกรณีที่นายดวงฤทธิ์บุญนาคสถาปนิกและนักออกแบบชื่อดังสมาชิกกลุ่มแคร์เคยทวีตข้อความประกาศถ้าเพื่อไทยจับมือกับพปชร.ผมจะยอมให้เอาขี้ปาหัวแล้วต่อมายังได้มายืนยันอีกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลกับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก้าวไกลเท่านั้นไม่มีการเปลี่ยนขั้วสลับข้างไปจับกับภูมิใจไทยบวกพปชร.บวกรทสช.แน่นอนเลิกปั่นเลิกฝันเพ้อเจ้อกันได้แล้วนะครับผิดไปจากนี้ผมให้เอาขี้ปาหัวอีกรอบพร้อมย้ำพูดคำไหนคำนั้นล่าสุดเมื่อเวลาบ่าย 3:14 น.วันนี้นายดวงฤทธิ์ได้จัดกิจกรรมปาขี้ขึ้นที่มิเรอร์อาร์ตซอยแจ้งวัฒนะ1แยก6โดยให้ปาขี้ทั้งหมด11นาทีพร้อมกับมีการแจกเอกสารจดหมายจากดวงฤทธิ์บุญนาคเพื่อชี้แจงเหตุผลของการจัดกิจกรรมว่าเหตุผลในการลงมือทำสิ่งนี้ก็เพียงเพื่อให้ตัวผมยังเท่ากับคำพูดของผม นอกจากนี้นายดวงฤทธิ์ยังบอกด้วยว่าตัวเองไม่ได้ทำสิ่งนี้จากจุดยืนทางการเมืองหรือความแค้นเคืองใดๆแต่ต้องการแสดงออกเพื่อรักษาไว้ซึ่งอิสรภาพในการเป็นอิสรภาพในการแสดงออกของผมเพราะผมได้พูดในสิ่งที่ผมเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่ามันจะเกิดขึ้นเพียงเพราะผมอยากให้มันเกิดขึ้นและเมื่อมันไม่ได้เกิดขึ้นในวิธีที่ผมคาดหวังผมเองก็ผิดหวังเช่นเดียวกับผู้คนทั้งหลายเช่นกันในจดหมายจากดวงฤทธิ์ยังบอกด้วยว่าในวิธีที่ผมมีอิสระในการแสดงออกและการแสดงออกของผมมีผลกระทบกับผู้คนหลายคนที่ตัดสินใจลงมือทำบางอย่างอันมีเหตุมาจากสิ่งที่ผมพูดเชื่อว่ามันจะเป็นจริงเมื่อมันไม่ได้เป็นจริงเช่นนั้นก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ได้พูดออกไปในเงื่อนไขที่สร้างด้วยคำพูดที่ตัวเองพูดจึงต้องลงมือทำให้สอดคล้องกับคำพูดนั้นในวิธีที่ยังทำให้ตัวผมยังคงอยู่ได้ในฐานะคำพูดของผมเป็นวิธีเดียวที่ยังทำให้ผมยังมีอิสระในคนที่ผมเป็นอยู่ได้ขณะเดียวกันจดหมายของดวงฤทธิ์ยังระบุด้วยว่าทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมช่วยเหลือผมในการแสดงออกครั้งนี้ล้วนได้ทำความเข้าใจอย่างชัดเจนในเหตุของการลงมือทำในครั้งนี้มิได้มีเหตุมาจากการเมืองหรือความไม่พอใจใดๆทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงออกนี้ด้วยเหตุเดียวคือต้องการสนับสนุนผมเพื่ออิสรภาพนักการเป็นของผมอิสรภาพในการแสดงออกของผมและต้องการให้ผมยังคงอยู่ในฐานะคำพูดของผมสุดท้ายนายดวงฤทธิ์ได้ขอบคุณในความเข้าใจและความห่วงใยที่ทุกคนมีให้และขอบคุณในความเข้าใจของผู้คนที่อยู่รอบตัวที่สนับสนุนการแสดงออกครั้งนี้ด้วยความเข้าใจในความสำคัญของคำพูดที่มีต่อตัวตัวเองและความสำคัญของคำพูดของตัวเองที่ก่อกำเนิดอยู่ในใจของผู้คนการแสดงออกของผมในครั้งนี้ไม่ใช่การจำนนต่อสถานการณ์แต่เป็นการแสดงออกด้วยยินดีในวิธีที่ผมจะได้ลงมือทำสอดคล้องกับคำพูดของตาผมและจะทำให้ผมกลับมาเป็นตัวผมที่ครบถ้วนสมบูรณ์อีกครั้งและยังคงไว้ซึ่งอิสรภาพที่เป็นอิสรภาพที่จะทำในคนที่ผมเป็นและนั่นเป็นสิ่งเดียวที่สำคัญ สิ่งเดียวที่ประสงค์ในเจตจำนงเสรีของชีวิต เวลาเริ่มกิจกรรม 3:14 น.หมายถึงการรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลด้วย 314 เสียง ระยะเวลาในการปาขี้ 11 นาทีหมายถึงการรวมพรรคร่วมรัฐบาล 11 พรรค น้ำหนักมูลวัวในถัง 4 กิโลกรัมมาจากพรรคที่คุณดวงฤทธิ์ได้ประกาศเอาไว้ว่าจะไม่มีวันรวมกัน 4 พรรค